สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel มาดามณัชคนอ่านดวงหรือ Seeker Tarot คลิปนี้มาดามจะมาดูดวงประจำวันเกิดกันนะคะสำหรับปักแรกเอ่อขออภัยนะคะสำหรับปักหลังของเดือนตุลาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรามาเริ่มที่วันแรกกันเลยนะคะ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ปักหลังตั้งแต่วันที่ สิบหก ตุลาถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภมีไหมและตัวเลขนำโชคของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์คือเลขอะไร ก่อนอื่นมาดามขอเรียนชี้แจงก่อนนะคะว่าเป็นการพยากรณ์แบบรวมๆกว้างๆนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงท่านใด ไม่ได้เอาดวงของใครมาตั้งบางครั้งอาจจะมีการคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นได้ หากไม่ตรงกับท่านใดมาดามขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วถูกใจในคำพยากรณ์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้มาดามด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามใครสนใจอยากจะเช็คดวงกับมาดามอย่างละเอียดช่องทางการติดต่อเข้าไปที่เพจของมาดามค่ะดูดวงไพ่ยิปซี by มาดามณัชช่วงนี้มีโปรโมชั่นใหม่นะคะสำหรับใครที่มีคำถามน้อยอาจจะมีแค่หนึ่งคำถามสองคำถามสามคำถามแล้วก็ถามสั้นๆแบบไม่ได้ยืดเยื้ออะไรเรามีแบบพิมพ์ตอบนะคะสามคำถามหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ห้าคำถามสองเก้าเก้าหรือใครอยากจะสอบถามพูดคุยกันอย่างละเอียดก็มีแบบครึ่งชั่วโมงแล้วก็แบบหนึ่งชั่วโมงนะคะแบบโทรคุยนะคะไปดูรายละเอียดที่ใน inbox ของมาดามได้เลยเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในเอ่อปักหลังนี้ <coughs> การงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภและตัวเลขนำโชคคือเลขอะไรนะคะเรามาดูเรื่องการงานก่อนเริ่มต้นที่การงานเราจะใช้ไพ่ เอ่อคำโหราพยากรณ์นะคะ การงานสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในช่วงของปักหลังนี้นะคะงานอาจจะอาจจะเจองานเครียดงานยากงานลำบากสักนิดนึงแต่คุณก็สามารถข้ามผ่านไปได้ด้วยดีนะคะเป็นช่วงของการที่เรียกว่าคุณค่อนข้างที่จะมีโลกส่วนตัวดังนั้นเนี่ยงานของคุณเนี่ยอาจที่จะต้อง ใช้ความพยายามใช้ความสามารถด้วยตัวของคุณเองแต่บอกได้เลยนะคะว่าข้ามผ่านไปได้ด้วยดีเพราะคุณเป็นคนเก่งและมีความสามารถ เดิมจากเดิมเลยเนี่ยคุณถ้าใครทำธุรกิจส่วนตัวหรือทำอาชีพอิสระบอกได้เลยนะคะว่าคุณเป็นคนที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะทำอะไรเนี่ยถึงแม้จะยากลำบากแค่ไหนก็ตามก็ยังมีแฟนคลับมีคนที่ติดตามคุณอยู่ยังยังพอที่จะเข้ามาเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะยังมาติดตามยังมา เอ่อถ้าเกิดเรียกว่า ยังมาเป็นลูกค้าเหนียวแน่นกับคุณอยู่นะคะอืมพูดใช้คำพูดไม่ถูกมาดามไม่ค่อยสบายด้วยนะคะช่วงนี้ขออภัยถ้าเกิดมีไอเกิดขึ้นทีนี้มาดูถึงเรื่องการเงินนะคะการเงินสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์การเงินจะเป็นอย่างไร อืม อืม การเงินถือว่าดีนะสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในช่วงปักหลังนี้นะคะ การเงินถือว่าดีแต่ว่าคุณอาจที่จะต้องเหนื่อยหน่อยนะ ด้วยความเก่งต้องใช้ความเก่งและความสามารถเฉพาะตัวของคุณเลย แต่ในที่นี้เขาเตือนนะว่า อย่าไปไว้ใจคนอื่นนะคะ อย่าไปไว้ใจคนอื่น หรือว่าอย่าให้ใครยืมเงินยืมทอง มันจะได้คืนยากนะคะ แล้วก็บางทีอาจจะไม่ได้คืนเอาเลยก็ได้ แต่ในที่นี้เขาบอกว่าผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ให้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์สักนิดนึงนะคะ ที่คุณน่ะนับถืออยู่เป็นประจำหรือคุณพอจะรู้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดที่ปกปักรักษาคุ้มครองตัวคุณอยู่ ให้หมั่นสวดมนต์นั่งสมาธิขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์หมั่นทำบุญบ่อยๆ เรียกว่าจะเรียกทรัพย์เลยทีเดียว ดีที่สุดเลยผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ใครที่บูชาพระพิฆเนศหรือว่าพระแม่ลักษมีนะคะหมั่นสวดมนต์ขอพรจากท่านจะเรียกทรัพย์เข้ามานะคะ ทีนี้มาดูว่าเอ่อความรักสำหรับคนโสดกันบ้างนะคะ <coughs> อืม คนโสดนะคะ ความรักในช่วงปักหลังนี้ยังไม่ค่อยดีนะ คนโสดอยู่เป็นโสดไปก่อน เพราะว่าถ้ามีคนเข้ามาเราก็จะเจอคนเจ้าชู้พูดเก่ง ปากหวาน แต่ว่าเจ้าชู้นะ เพราะว่าเขาก็จะพูดคุยกับคนแบบนี้ไปทั่ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยู่นิ่งๆเฉยๆของเราไปก่อนดีกว่า เพราะคนที่เข้ามาเนี่ยก็อาจที่จะยังไม่ได้จริงจังและจริงใจอะไรกับเราสักเท่าไหร่ ทีนี้มาดูสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วบ้างล่ะ ช่วงนี้ความรักของคุณเป็นอย่างไรนะคะ อืม อืม นะ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เนาะ ความรักของคุณนะคะในช่วงนี้นะ ก็ถือว่ามีปัญหากันอยู่นะ แต่ก็เอ่อเรียกว่ามีปัญหากันยืดเยื้อมานะ แต่ก็สามารถข้ามผ่านไปได้ล่ะ ดีที่สุดเลยในช่วงนี้ เหมือนมีเกณฑ์ของการที่จะมีบุตรได้นะสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ ใครที่อยากมีบุตรก็มีโอกาสที่จะมีลูกได้ แต่ใครที่ยังไม่พร้อมที่จะมีระมัดระวังไว้ดีๆนะคะ อาจจะมีเด็กที่แบบว่าไม่ได้ตั้งใจให้มาเกิด แล้วเขาจะมาเกิดได้นะคะ ทีนี้มาดูนะคะว่าเอ่อ สุขภาพของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์จะเป็นอย่างไร อืม ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ให้ระวังเกี่ยวกับมดลูกรังไข่ หรือว่าการเป็นโรคไต ใครที่กั้นปัสสาวะบ่อยๆ ระวังการเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบ แล้วก็สำหรับใครที่ชอบซุกซน มีแฟนเยอะ หรือว่าเอ่อเที่ยวเตะเก่งนะคะ ก็ให้ระวังการติดเชื้อนะคะ ติดเชื้อจากเพศสัมพันธ์เกิดขึ้นได้ ทีนี้เรามาดูว่าโชคลาภของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในช่วงปักหลังนี้ล่ะ คุณจะมีโชคลาภไหม มีเกณฑ์ของการมีโชคลาภไหมเอ่ย สำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ โชคลาภมีนะ แต่ให้ไปซื้อให้ไปซื้อหวยหรือว่าเอ่อเสี่ยงโชคนะคะ กับคนที่มีอายุมากกว่าเรานะคะ ในที่นี้เขาบอกว่าเลขเก่าๆเดิมๆที่คุณเคยเล่นแล้วอ่ะอย่าทิ้ง ถ้าทิ้งแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะออกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาดูตัวเลขนำโชคที่มาดามจะให้ด้วยดีกว่านะคะ ว่าตัวเลขนำโชคสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยมาดามจะให้เกี่ยวกับเลขอะไรนะคะ มาดามจะให้ทั้งหมดห้าหมายเลขนะ ใครที่เคยเป็นแฟนแฟนคลับมาดามนะ จะรู้ว่ามาดามให้เนี่ยเข้าอยู่ทุกงวด แต่ว่าบางทีเนี่ยมันแล้วแต่วันนะว่าวันไหนที่จะเข้านะคะ งวดนี้สำหรับเอ่อผู้ที่เกิดวันอาทิตย์มีห้า เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง ห้าเก้าเจ็ดหนึ่งสอง ตัวเลขนำโชคสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้มาดามด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมแชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับผู้อื่นด้วยนะคะ ถือว่าเป็นค่าครูกันนะคะ ใครที่เสี่ยงโชคแล้วถูกถูก คอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะคะ ว่าเออมาดามให้อ่ะถูกนะ ได้ซื้อเลขของมาดาม มาดามไม่ได้คิดอะไรเลยนะคะ เพียงแต่อยากจะรู้ว่าถูกไหมจะได้เป็นกำลังใจมาดามจะได้ทำต่อไปนะคะ ก็สวัสดีค่ะ พบกับมาดามได้ใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะคะ